มาดูงานกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ หน้างานก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่าลุงเดินทางไปส่งคุณมิยุกินะครับ FC นะแอดก็พยายามที่จะ อัปเดตนะฮะงานที่พอจะถ่ายได้นะ FC เพื่อที่จะให้ มีคลิปนะฮะลงช่องนะ FC นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ นะ วันนี้คุณลุงพลไม่อยู่นะ มีอะไรให้ถ่ายถ่ายหมดนะครับ ช่วงนี้นะฮะ เราก็ดูเป็นความรู้นะครับ FC ตัวไหนที่แอด ไม่มีความรู้ด้านช่างแอดอาจจะไม่ได้อธิบายนะ ให้ดูไปตามไปด้วยกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่สายช่างเนาะ เราก็ดูไว้เป็นความรู้นะครับเผื่อวันหนึ่งเราอยากจะสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านนะครับ มันใช้เหล็กอะไรยังไงใช้กี่เส้นนะครับ มันเป็นความรู้ด้านช่างเราก็รายละเอียดเราจะไม่รู้นะครับ หน้างานความคืบหน้าของงานนะครับ ด้านหน้าก็ปรับ พื้นที่นะครับทางเข้าถนนนะ ก็ใช้รถปรับ พื้นที่นะครับ ให้ถนนให้มันกว้างขึ้นนะครับ ในการทางเข้าทางออกนะครับ FC นะเมื่อวานรถจอดเยอะมากเลยครับนะเมื่อวานเหมือนได้ทดลองที่จอดรถของพี่เหน่งพี่เมย์นะครับเมื่อวานรองรับนักท่องเที่ยวนะแขกที่มาได้เพียบเลยนะฮะที่จอดยังเหลือนะครับ FC สบายเลยนะครับ ห้องน้ำหลังแรกที่จำปาดงที่ใช้อิฐมอญนะครับ FC วันนี้ยังไม่เห็นรถพี่เหน่งพี่เมย์เข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเดินทางไปกกอกหรือเปล่านะครับ ยังไม่เห็นรถพี่เหน่งพี่เมย์เข้ามาเลยนะฮะ จะสังเกตว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ FC งานก็เดินไปได้ด้วยดีนะครับ หลังคาก็มาแล้วนะ ล่าสุดตอนนี้รถกัปตันก็กลับแล้วนะ FC นะ ช่างพงก็กลับแล้วนะ กัปตันช่างพงออกไปแล้วนะครับ เป็นวันพักผ่อนของหลาย ๆ ท่านนะครับ ช่วงนี้นะเนาะ เรากลับมาอยู่ที่เดิมนะ FC เพราะอยู่ใกล้เสียงดังนะครับ เสียงค่อนข้างจะดังหนวกหูนะครับ ขออนุญาตถอยกลับออกมาอยู่ที่เดิมนะฮะ ตอนนี้ขากางเกงนี่เต็มไปด้วยขี้ตมนะครับ เพียบเลยนะ ขี้ตมเพียบเลย สำหรับ FC ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะฮะ วันนี้ก็อัปเดตบ้านพี่เมเดย์เยอะหน่อยนะครับนะฮะ ไม่ค่อยมีคลิปลงช่องนะ วันนี้ต้องถ่าย เน้นถ่ายตรงนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ ช่องบ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ FC อีกไม่กี่วันเดี๋ยวแอดก็ต้องกลับแล้วนะฮะ เพราะว่าวันเสาร์นี้ตรงกับวันพระนะครับ วันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้แอดก็เดินทางกลับช่วง เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นะ ก็อาจจะลงมาถ่ายคลิปที่นี่ก่อน แล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ไปเตรียมทำความสะอาดบ้านแล้วเตรียมไหว้พระวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ นะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับนะ อาทิตย์หน้าอาจจะพา FC ไปไหว้องค์พ่อปู่นะครับ ที่คำชะโนดเนาะ พญาศรีสัตนคราชนะครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับนะ องค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะ ที่คำชะโนดนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะฮะว่าจะได้ไปช่วงไหนนะ ฝากชมคลิปให้ด้วยนะครับ